มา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 
ใคร
จริงๆต้องชวนพี่เลด้วยนะพี่พี่เลเขามึนจัด
ในใน stream ใครเชิญเลยนะพี่ผมผมมีเพื่อนพี่เล
ดีซีสอง ดีซีหนึ่งมันมันเล่นยากเปล่าวะ
ดีซีสองมันกว่า
กูก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยจูโฮ
เยอะกว่า
มันคล้ายๆกันปะ
ไม่ไม่ถึงกับ
สองสี่
มันไม่ได้คล้ายขนาด
เรามีแค่เจ็ดคนเองนะพี่ตอนเนี้ย
กูก็ไม่รู้ว่ามึงเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
สไตล์การเล่น
แล้วทำไมนะ
คล้ายกันพี่
แล้วทำไมอะอาติทำไมอะ
อ๋อชินชินพูดภาษา
ไอติไมฮีโร่
เฮ้ยพี่เอส
ปะ
พี่เอสพี่เอสเป็นคนใต้นี่พี่เอสพูดภาษามาลายูได้ไหม
ใครใครเป็นคนใต้
พี่อ่ะ
ก็เฮียกูไม่ได้เป็นคนใต้
พี่เป็นคนใต้ พี่บอกพี่เป็นบังอ่ะพ่อพี่เป็นคนใต้อ่ะ
อะไร
อะไร
เขาบอกว่าเขาบอกว่าเขาเป็นคนอิสลามพ่อเขาอ่ะ
เอ้า
ใช่
คนอิสลามไม่ใช่คนใต้เหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เอ้า
นี่นี่มัวแล้วนี่
ก็เหี้ยแล้ว
นี่มัวแล้ว
ไอ้กัน
มัวแล้วนี่
การการพวกบังที่อื่นก็เป็นคนใต้หมดเลยสัตว์แล้วน่ะ
ไม่เรือ
พวกแบบปาเลสไตน์เป็นคนใต้อะไรเงี้ย
ไอ้ เหี้ยมันก็มีแนวโน้มเป็นคนใต้ร้อยสัตว์
ไม่กูไม่
มั่ว
ไม่กูจะบอกให้นะไอ้นนนนเนี่ยอิสลามเยอะมากแล้วเว้ยมันจะมีอยู่ซอยหนึ่งอะที่มันจะเป็นแบบโซนอิสลามเลยอะถ้าใครอยู่นนท์อาจจะรู้จักครับ
ที่เขาไว้ละหมาดใช่ไหมพี่
ใช่ใช่มันจะมีซอยหนึ่งอะก็คือตรงตรงไปข้างหน้าไอ้เซิร์ฟตรงไปจากวัดไอ้ไอ้ตรงซอยซอยบ้านกูใช่ปะตรงไปข้างหน้ามันมีซอยหนึ่งอะ
เออ
ไอ้เอ้าไม่คนอิสลามส่วนใหญ่อยู่ภาคใต้จริงปะอันนี้เรื่องจริงปะ
ไม่จริง
ก็ไม่จริงไม่จริง
ไม่แต่ส่วนใหญ่คนอิสลามส่วนใหญ่อยู่ภาคใต้เยอะ เยอะมาก
ไม่ใช่
ถ้าดูถ้าดูอัตราส่วนในประเทศไทยอ่ะเยอะมาก
นนทบุรีก็เยอะ
อิสลามพี่
เออก็คนใต้นับถืออิสลามเยอะมาก
แบ็คเชื่อไหมดิแบ็ค
พี่
เยอะมาก
แล้วคนแม่สายนับถืออะไรอะพี่แม่สายอะพี่
ไอ้เหี้ยนี่ก็เถียงจังอะนะ
เออ
ไอ้เหี้ยก็เถียงไม่หยุดอะเถียงไม่หยุด
อะไร
อะ
ไม่ไปไป search ไม่ไป search หมายถึงว่าคนภาคใต้นับถืออิสลามเยอะ กูแค่แค่อยากรู้ว่าเออมาภาคใต้เนี่ยมันมีภาษามาลายูด้วยที่เขาจะพูดกัน พี่ก็แค่ถามพี่เอสว่าเอ้ยพี่เอสพี่เป็นคนใต้พ่อพี่เป็นคนใต้หรือเปล่าก็ถามก็แค่นั้นเองไอ้เหี้ยเว้ยมึงไป search ดูแบบอัตราส่วน
เยอะทั้งประเทศเยอะทั้งประเทศ
ทั้งประเทศเหี้ยอะไรภาคใต้เยอะสุด
เขาบอกว่าอิสลามในกรุงเทพเยอะสุด
อ่ะเห็นป่ะ
เขาบอกในกรุงเทพเยอะสุด
ไม่ใช่ไป search ดูก่อนไป search ก่อนไป
อ่า
ไป search ก่อน search เลยไป search ไป
พี่ดูเว็บไหน
ไอ้แบ๊กมึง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 เออเว็บไหนวะ
เว็บ
โกลเด้นเจ็ตทีวีหรือเปล่าวะไม่จุกมึงเขาเช็คเว็บโกลเด้นเจ็ต
ไปดูปะ
สถิติช่องเขา
ไว้เฟซเอ้ยมันต้องมันต้องใส่คำเชิญเพื่อนอ่ะ
พี่
พี่พี่
พี่มีเพื่อน stream ใครไหมพี่
เดี๋ยว on ก่อน
แต่แต่อิสลามมันอยู่สี่สี่จังหวัดของใต้นะพี่ส่วนใหญ่
ใครใครมีชื่อ stream พี่ตีเชิญเชิญให้หน่อย
เออเห็นปะสามจังหวัดชายแดนเยอะสุดเห็นปะเถียงกูชอบนะไอ้เหี้ยพวกที่ไม่รู้แล้วมาเถียงเนี่ยไอ้สัตว์
ห้าห้าจังหวัดด้วยพี่ตีห้าจังหวัด
กูชอบนะ เออ ไม่รู้จะเถียงขอร้องอย่าเถียงอย่าอย่าคิดว่าเก่งไอ้ที่เซิร์กอะ
ไม่ มันก็ไม่ได้เยอะกว่ากันมากไง
อย่าคิดว่าเก่งมาเยอะเลยไอ้สัตว์ เยอะเลยมึงไป search ก่อนมึงไปเลือนมึงไป search ก่อนไอ้สัตว์
กูนี่ไม่สวยเลย
แล้วแล้วอิสลามภาคอื่นเขาไม่มีเลย
ไม่กูไม่ได้กูไม่ได้หมายถึงอย่างนั้นกูหมายถึงว่าคนกูคิดว่าพี่พ่อพี่เออาจจะเป็นคนใต้ไง
คนใต้อะเป็นคนอิสลาม
แล้วไม่เอ้าแล้วกูหมายถึงพี่เอใต้สัตว์แล้วมึงมาบอกอะไรแล้วมึงมาบอกอะไรมึงมาบอกมึงมามึงมึงมาบอกว่า
ไม่แล้วผมบอกว่าทำไมต้องเออ
ไม่เออมึงบอกว่า
จะเป็นคนใต้
เออแล้วกูก็บอกถูกว่าไม่กูแค่คิดว่า
ไม่
กูก็พูดบอกว่าแค่คิดว่า
ตอนแรกกูบอกว่าคนใต้เป็นคนอิสลามมึงบอกอย่างงี้
มึงอะมั่วไอ้สัตว์
ใช่
มึงอะมึงอะมั่วไอ้ควาย
มันพูดแบบเดียวกัน
มันพูดอย่างงี้เปล่า
มันบอกว่า
คนใต้เป็นคนอิสลาม
คนใต้คือคนอิสลาม
ไอ้เหี้ยแล้วมันก็เถียง
เออก็บอกว่าคนใต้คนใต้มึงอะเถียงว่ามึงว่าเถียงว่าคนกรุงเทพอิสลามเยอะสุดไอ้ควายมึงอะพูดไอ้โง่
พี่อะโง่
มึงอะโง่
มึงอะโง่
มึงอะโง่ไอ้สัตว์ไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ยดิสิกูออกไอ้สัตว์กูลง stream แล้วไอ้เหี้ย
แต่เพจะชนะให้ได้อ่ะไอ้มึงยอมไปมึงยอมไป
ยอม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 พี่ติฉลาดสุดพี่ติฉลาดสุดยอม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 โอ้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 
ก็เรื่องจริงอ่ะอะไร
แล้วคิดยังไงว่าพ่อกูไปอยู่ใต้เฉย
ก็คิดเอาก็อาจจะคิดว่าเออพี่พูดมาลายูได้หรือเปล่า
แล้วกูจะพูดมาอยู่ได้ไงกูกูนับถือศาสนาพุทธ
ไปหมดแล้ว
แต่พ่อกูเป็นอิสลาม
ห้องดีแท้อยู่ห้องไอ้แบ็คนะเนี่ย
พี่พี่
มึงเคยมึงเคยเห็นอิสลามนั่งแดกหมูไม่ได้ไอ้เหี้ย
ผมไม่มีเพื่อนพี่เชิญ
ผมผมชวนพี่ตีแล้ว
ไหนอะช่วยใหม่ดิไม่ขึ้น
ใครมีเพื่อนลุงพี่ตีพี่เชิญให้
อะไรอยู่
มามาถามกูว่ากูพูดมาไอ้เหี้ยกูปัญญาอ่อนมามาถามกูว่ามาถามกูว่ากูพูดภาษามาลายูได้ปะไอ้เหี้ยกูจะพูดได้ไงอ่ะไอ้สัตว์
สวีเดนนะบอกมากู
ไอ้เหี้ยกูจะพูดได้ไงก็พ่อกูเป็นอิสลามแต่แม่กูเป็นไทยไอ้สัตว์
เออก็เอาเอาคนเรามันมันอาจจะส่งต่อภาษา
ไม่ส่งไอ้เหี้ยไม่ส่งจะส่งยังไงส่งต่อคุยไอ้เหี้ยจะส่งยังไงอ่ะไอ้สัตว์
โอ้โห
พี่ตีผมขึ้นเหรอพี่
ไม่ขึ้นเลยไม่มี
งั้นแม่กูเป็นจีนเนี่ยกูต้องพูดภาษาจีนได้ไหมถ้าบทส่งต่อทางสายเลือดเนี่ยไอ้สัตว์
อ๋ออ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไอ้เหี้ย
มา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 
พี่พี่ซื้อชุดได้นะพี่
ซื้อเหี้ยไปซื้อ
โอเคฟรีนะ
อ่ะ
เดี๋ยวไอ้เซิร์ชเดี๋ยวมึงเคลียร์บางตีนะว่าบาง
ไอ้เหี้ยไม่จบนะไอ้เหี้ยไม่จบไป
ยอมแล้วยอมแล้วจูบมือยอมแล้วเดี๋ยวไม่ได้เล่นเกมไปเหี้ย
มันซื้อชุดยังไงอะ
มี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 ใครบอกพี่เลได้ไหมพี่พี่เลอ่ะมึนมึน
พี่เอก็เคยเป็นบังไง
ผมโทรตามให้พี่
จำได้เมื่อก่อนก็มีคนเรียกพี่เอว่าบัง
ใครเรียกกูว่าบัง
พี่เลพี่เล
ใช่ป่ะ
ไม่มีไม่มีใครเรียกกูว่าบังใครจะมาเรียกกูว่าบังไอ้สัตว์
กูฟังกูจำมาตอนไหน
ก็ไอ้เหี้ยใครเรียกกูว่าบังไม่มีกูไม่ได้นับถือศาสนาอิสลาม
พี่บังเอสเมื่อก่อนอ่ะ
มึงไม่ได้เรียกกูว่าบัง
เรียก
ไม่ได้เรียก
พี่พี่ตอนที่พี่บอกว่าพ่อพี่เป็นอิสลามไง
ไม่มึงเรียกกูแค่ครั้งเดียวมึงเคยเคยเรียกกูแค่ครั้งสองครั้งเอง
ก็ครั้งสองครั้งก็ก็ถือว่าเรียก
โทรโทรไม่ติดเหรอพี่
เออ
เอางี้สกอตติช แป๊บนึงมันมีเยอะมากนะคนมีอ่ะ
มันก็หกคนมันก็เล่นได้ดิ
พี่สก๊อตไง
พี่บ๊อบด้วย
จะเป็นให้ได้เนี่ยบังเนี่ย เรียกกูจังแค่พ่อกูเป็นอิสลามแค่เนี้ยไอ้เหี้ยมึงดูกูสักเต็มตัวขนาดนี้กูคิดว่ากูจะเข้าเข้าไปละหมาดได้ปะเนี่ยไอ้สัตว์เขาจะต้อนรับกูไม่เรียกกูถือหมูไปแดกด้วยไอ้เหี้ย
แต่เมื่อก่อนผมตอนเมื่อก่อนผมอยู่ตรงไอ้ไอ้เหลือสุวินโไปเหลืออ่ะเขาละบัดเขาละบัดยืนอยู่นะ
เหมือนเหมือนเบียร์สดนะพี่เหมือนเบียร์สดเฟ่ๆอะพี่
พี่สก๊อต พี่ชาย
คุณรั่วจัดเลย ไม่เราก็คิดว่าพีเอสจะพูดได้ไงถ้าเขาพูดได้มันก็เท่ไง
พูดก็ได้เหี้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยไม่ถ้าพี่เอเขาพูดได้เขาคงไม่ซัดหมูตีน้อยอะกูว่าไอ้เหี้ย
ไม่กูไม่ถ้าไม่ถ้าพูดถ้าไม่ถ้าพูดจริงๆอ่ะตอนสมัยเด็กอะกูอ่ะเคยเข้าไปละหมาดด้วยเพราะว่าตอนนั้นกูตามพ่อไง
ไม่พี่เคยพี่เคยได้ยินเขาพูดภาษามาลายูกันไหม
ไม่เคย
ไม่เคยเลยในชีวิตนะ
ไม่เคยเพราะมันติดมาเลเปล่าตรงนั้นอ่ะ มันติดมาเลป่ะ อาจจะพูดภาษามาลายูเยอะก็ได้นะแถวนั้นนะ ไม่รู้อะ
เบียร์สดแต่เส้นหนักกว่าพีเอสอีกทำไมวะ ทำไม
ทำไมวะ มันจะหนักกว่าได้กูไม่ได้นับถืออิสลามเขานับถือศาสนาอิสลามเปล่ากูไม่รู้ กูไม่ได้นับถือศาสนาอิสลาม
กูไม่นับถือ
กูคือครอบครัวผมอาจจะแปลกครอบครัวผมอะจะแปลกนิดนึงก็คือแม่ผมมาเป็นจีน แม่ผมเป็นจีนแท้เลยนะแล้วก็พ่อผมมาเป็นอิสลาม แต่ทีเนี้ยผมอะตอนแรกผมก็เคยตามพ่อแหละแล้วอยู่ดีก็มาตามแม่ก็กินอ่ะก็กินอ่ะตอนแรกก็ไม่กินหมูนะตอนแรกก็ไม่กินผมคิดว่าหมูมันสกปรกก็เลยไม่กินแล้วเพื่อนก็หลอกให้ผมแดกแล้วผมก็แดกยาวเลยตอนนั้นอะ
ยาว
ติดใจเหรอติดใจ ติดใจรักแรกเหรอติดใจรักแรกพี่ตี feel แบบติดใจรักแรกอ่ะ
เจอหมูกรอบไป
เออ
หมูกรอบ
ไม่เพราะว่าคือยายผมอ่ะคือเขาอ่ะเป็นคนที่เขาอ่ะไม่ได้นับถือศาสนาอิสลามนะแต่เขาไม่กินกินเนื้อไม่กินหมู ใช่ไหมล่ะบ้านผมก็เลยกินไก่มาตลอด
อ่า
เออ ผมก็คิดว่ายายผมนับถือศาสนาอิสลามแต่จริงๆอ่ะไม่ใช่เขาแค่ไม่กินแค่นั้นเอง เขากินไก่ตลอดผมก็เลยครอบครัวผมก็เลยแบบว่าไม่กินหมูกัน แต่ผมก็แดกนะ
ว่าถึงขั้นเข่งอะไรขนาด
ไม่ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้เข่งก็คือเขา
กิน
เออแค่แต่เขาอะทำเขาอะทำให้กูกิน
สะดวกทำไก่มากกว่า
เออเขาไม่กินเขาเหมือนว่าเขานับเขาไม่กินสัตว์ใหญ่มั้ง ไม่รู้เพราะอะไรอ่ะน่าจะเป็นนับถือเจ้าแม่กวนอิมปะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
เอาสัตว์ใหญ่ใช่ก็ไม่ก็มีใช่
ไม่กินเนื้อ
แล้วไปกินเนื้อกินเจบ้านผมแปลกครับ บ้านผมแปลก
ครับแต่ดูดเนื้อ
มึงกระดูด
ไม่แล้วใครเนี่ยปลอมนะไม่ใช่เหรอ
กินปลาใช่กินปลาอะไรประมาณ